สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับครัวลุงบอลทางช่องลุงบอล Channel นะครับ วันนี้เรามาทำเมนูเกี่ยวกับปลากันบ้างนะครับ ลุงบอลได้ปลาทับทิมมานะครับ วันนี้จะทำปลาราดพริกให้เพื่อนๆทุกคนดูนะครับ เดี๋ยวเรามาล้างปลากันก่อนเลยแล้วกัน เคล็ดลับดับคาวก็คือเราต้องใส่เกลือป่นลงไปครับเพื่อนๆ ใส่เกลือป่นลงไป ประมาณหนึ่งนะครับ ประมาณหนึ่งกะเอานะครับ เราจะมาขัด เอ่อเขาเรียกอะไรอะคาวของตัวปลาเนี่ยนะครับ ขยำขยำ พอเราขยำเกลือเสร็จแล้ว เราก็ ล้างเกลือออกนะครับ เดี๋ยวเราพักปลาของเราไว้ให้แห้งในตะกร้าสักครู่หนึ่งแล้วก็ให้มันหมาดๆหน่อยนะครับ เราก็เดี๋ยวเราไปทอดกันนะครับ เพื่อนๆไป ติดเตาตั้งกระทะเลยนะครับ หลังจากที่เราล้างปลาทับทิมของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราใส่น้ำมันลงไปในกระทะที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ เยอะๆเลย เราจะทอดปลาให้เหลืองกรอบหอมเลยนะครับ เพื่อนๆ ถ้าน้ำมันน้อยปลาจะติดกระทะนะครับ เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนนะครับ เดี๋ยวเราเอาปลาลงกัน ก่อนที่เราจะนำปลาลงกระทะนะครับ เราต้องใช้นิ้วนะครับ เกี่ยวขี้ปลาแบบนี้เลย นี่เป็นเคล็ดลับนะครับ ปลาทอดเราจะสวยมาก ไม่งั้นนะ มันก็จะรีบตามตัวปลาที่มัน เอ่อ ไม่สวยอะครับ ทำอย่างนี้นะครับ ก่อนลงกระทะ เดี๋ยวน้ำมันร้อนแล้วเราไปลงกระทะกันเลย ลงไปเลยครับเพื่อนๆ อย่างนี้เลยนะครับ น้ำมันท่วมๆอย่างนี้เลย เราทอดปลาของเรานะครับ จนเหลือง กรอบหอมนะครับ และเดี๋ยวเราค่อยไปทำ พริกแกงราดตัวปลากันครับ หลังจากเราทอดปลาจนเหลืองนะครับ ส่งกลิ่นหอมทั่วบ้านแล้วนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะตักขึ้นมาพักไว้นะครับ ตักขึ้นมาเลย อย่างนี้เลยนะครับ นี่หน้าตาของปลาเราจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรา พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันเลยนะครับ ให้แห้งเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไประหว่างที่รอปลาสะเด็ดน้ำมันเนี่ยนะครับ เราก็ไปผัดน้ำพริกที่เราจะราดลงไปในตัวปลา ในเมนูปลาราดพริกวันนี้ของเรานะครับ ติดเตาตั้งกระทะอีกเช่นเคยครับผม เพื่อนๆที่ไม่เคยทำทำตามลุงบอลเลยนะครับ กระทะเราแห้งแล้วเราก็ ตักน้ำมันนะครับที่เราทอดปลาเมื่อกี้นี้นะครับ ประหยัดครับผมใช้ได้ครับใช้ได้น้ำมันที่เราทอดปลาเมื่อกี้นี้ ลงกระทะไปเลย พอน้ำมันร้อนนะครับเพื่อนๆเราใส่พริกแกงเลยนะครับพริกแกงเผ็ดที่เราเตรียมไว้นะครับ ไฟอ่อนๆนะครับอย่าไฟแรงนะครับขั้นตอนนี้เดี๋ยวมันจะไหม้นะครับเดี๋ยวพริกแกงของเราจะไหม้ ไฟอ่อนๆครับ ผัดพริกแกงกับน้ำมันให้หอมเลยหลังจากนั้นเราใส่น้ำสต๊อกนะครับถ้าเพื่อนๆไม่มีน้ำสต๊อกก็ ใส่น้ำเปล่า น้ำสะอาดก็ได้นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับกะเอานะครับดูเอาว่าถ้าเรามีพริกแกงใช้พริกแกงเยอะเราก็ใส่น้ำลงไปเยอะหน่อยนะครับแล้วเราก็ คนคนคนให้มันเข้ากันแบบนี้เลย สีสันสวยงามนะครับ ง่ายมากครับเมนูนี้ทำง่ายทำไวอร่อยเหมือนเดิมครับผมสไตล์ลุงบอลนะครับหลังจากนั้นเราปรุงรสครับเพื่อนๆปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับ ฉีดให้โดนขอบกระทะแบบนี้เลยจะได้หอมๆนะครับกะเอานะครับใครชอบรสชาติไหนใส่ตามนั้นเลยครับเพื่อนๆ แต่ลุงบอลลุงบอลจะบอกว่า ปลาราดพริกเนี่ยจะเป็นรสชาติออกเค็มหวานนะครับ แล้วก็ตามด้วยผงชูรสครับเพิ่มความนัวนะครับแซ่บอร่อยครับ ตามด้วยน้ำตาลนะครับลุงบอลจะใช้น้ำตาลทรายนะครับ จะออกหวานหน่อยนะครับจะใส่น้ำตาลเยอะนิดนึงเดี๋ยวเราชิมรสเอา แล้วเราก็คนให้เข้ากันเลยนะครับ ให้น้ำตาลให้เครื่องปรุง ทุกอย่าง เข้ากันแบบลงตัวนะครับเราชิมรสครับกินกินเองชิมรสเหมือนเดิมนะครับใช้นิ้วครับ ลุงบอลเพิ่มน้ำตาลอีกนิดนึงให้ออกหวานหน่อย เห็นไหมครับว่าพริกแกงเราจะสีสวยมากเลยนะครับเวลา เวลาเครื่องปรุงทุกอย่างเข้ากัน หลังจากนั้นนะครับพริกแกงของเราเริ่มเดือดแล้วเราก็จะใส่พริกชี้ฟ้าที่เราซอยไว้นะครับลงไปเลย เดี๋ยวเราเหลือไว้แต่งจานนิดนึง เสร็จแล้วเพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดซอยครับ โรยลงไปเลยชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยนะครับชิมรสกันเอาเลยนะครับทุกคนกินไม่เหมือนกันนะครับลุงบอลแค่บอกว่าใส่อะไรบ้างแค่นั้นเอง ผัดให้เข้ากันนะครับ ผัดให้น้ำพริก ที่เราผัดเนี่ยเยิ้มๆหน่อยนะครับ หอมมากครับเพื่อนๆลองทำตามกันดูนะครับง่ายๆทำไวอร่อยครับเหมือนสูตรของลุงบอลครับ ส่วนผสมทุกอย่างลงตัวนะครับเข้ากันแล้วนะครับพริกแกงเราเริ่มหนืดๆแล้วนะครับนี่นะครับ สวยงามไหมครับ นอกจากสวยงามแล้วต้องอร่อยด้วยนะครับ สไตล์ลุงบอลครับ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับลุงบอล Channel นะครับกดไลค์กดแชร์อยากให้ทำอาหารอะไรก็คอมเมนต์มากันได้เลยอาหารไทยสไตล์ลุงบอลง่ายๆครับทำไว แค่นี้ก็เรียบร้อยครับผมเหนียวแล้วเข้ากันแล้วเดี๋ยวเราไปจัดจานกันครับ จัดจานกันเลยครับเพื่อนๆหิวแล้วครับ เรานำน้ำพริกที่เราผัดเมื่อกี้นะครับ ราดลงไปอย่างนี้เลย เป็นไงครับตัวเนื้อปลากรอบหอม มีรสชาติความอร่อยในตัวปลาของมันเองนะครับแล้วก็เพิ่มความอร่อยด้วยน้ำพริกที่เราผัดเมื่อกี้นะครับ อย่างนี้เลยครับเพื่อนๆฉ่ำๆนะครับมันจะผสมกับความกรอบของตัวปลานะครับ แล้วมันจะให้รสชาติอร่อยเสร็จแล้วเราแต่ง ด้วยใบมะกรูดอีกนิดหน่อยครับ ใบมะกรูดซอยที่เราเหลือไว้นะครับ พริกชี้ฟ้าอีกนิดนึง นิดเดียวครับแค่ให้เห็นว่าเป็นสีเขียวสีแดง แค่นี้เองง่ายๆครับทำตามลุงบอลเลยนะครับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยทำนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆปลาราดพริกของลุงบอลนะครับวันนี้ใช้ปลาทับทิมนะครับกรอบหอมอร่อยผสมกับเครื่องแกงที่เราผัดนะครับโรยด้วยใบมะกรูดพริกชี้ฟ้าหอมสนั่นบ้านเลยครับ ขอบพระคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามช่องลุงบอล Channel นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับอยากให้ลุงบอลทำอาหารไทยอะไรลงไปในช่องของลุงบอลนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วก็ลุงบอลจะได้มีกำลังใจนะครับ ทำอาหาร ไทยง่ายไวและอร่อยนะครับให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับไปกินข้าวก่อนครับปลาราดพริกครับผม